สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร หรือกฟก.จัดตั้งขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องหนี้สินให้เกษตรกร และสนับสนุนให้มีรายได้จากการประกอบอาชีพเกษตรกรรม ส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรมีชีวิตที่ดีขึ้น ทั้งรายได้และคุณภาพชีวิต วันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายนนี้ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา เลือกผู้แทนเกษตรกรที่มีคุณภาพเข้ามาทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียง ให้ภาคเกษตรได้รับการดูแลอย่างทั่วถึง ทั้งการแก้ไขปัญหาหนี้สินของเกษตรกร การพัฒนาฟื้นฟูอาชีพเกษตรกร โดยเกษตรกรสมาชิกผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง สามารถไปลงคะแนนใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ที่หน่วยเลือกตั้งประจำอำเภอ ในภูมิลำเนาที่ตนเองมีรายชื่อ หรือสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการเลือกตั้งผู้แทนเกษตรกรประจำปี 2566 ได้ที่ศูนย์อำนวยการเลือกตั้งผู้แทนเกษตรกรทั้ง 4 ภูมิภาค เกษตรกรรวมใจพัฒนาเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของเกษตรกรไทย สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร หรือกฟก.